นะพี่น้อง นี่สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง วิธีการห่อไข่มดแดง <laughs> ห่อหมก นี่โอ้ย มึงที่พี่น้องไข่ใหญ่ๆเลยโอ้ย เราไปแย่มาใหม่ๆ สองคนเรา สุดยอดดิเหลีย หน้าตาผู้แย่
แต่หัวงอกงอก ผู้แย่ก็งอกผู้แย่ก็งอก
<laughs> อันนี้บางทีพี่น้อง ทุ่งหนึ่งเขาเอิ้นทุ่งหรือหมกห่อหมกบ่
มกมกแล้วหา
ห่อหมกหนึ่งหมกละห้าสิบพี่น้อง โอ้ย ใช่แม่เป้งมีบ่สองถุง
นี่ไงนี่ก็ใช่เนี่ย
อ๋อนี่ก็ใช่
ยังไม่ได้คัด
ยังมาตันขัดเลยหมดกะกัด นี่ที่พี่น้องแต่ขยันนี่โอ้
เจ้าซื้อลงที่
เมืองที่ เบิ่งตีทุ่งละห้าสิบพี่น้องคิดว่ามือหนึงได้เท่าไหร่ถ้าดูดูนี่ได้มือเป็นพันสองพันพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ถึงดอกสูงสุดก็ได้ห้าร้อยหกร้อย
ห้าสิบบาทเอา ถ้า ถ้าขยันมือใดมันหมานก็ได้หลายเด้อ <coughs> เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งวิธีการเราห่อเดี๋ยวจะให้เราเบิ่งว่าห้าสิบบาทได้หลายปานใด ซื้อไปกินมื้อวานนี่แหละพี่น้องได้หลายได้ห้าสิบบาทกินเกือบบ่เบิดใส่ผักใส่มีเข้าไป ขาวๆมันนี่อิหยังก็เจ้า แป้งอิหยังแป้งเอาแป้งอิหยังห้อยมันก็
ใช้ แป้งมัน
แป้งมันห้อยเพื่อที่สิให้แม่มันออกบ่
ไล่แม่มันออกให้แม่มันอันนี้กัดไข่
ไล่แม่มันออก <laughs> ดูพี่น้องถวยเลย นะอุ้ยไข่ตรงๆเลย
แป้งยกล่อง
พี่น้อง
เป็นการยกล่อง
วิธีการห่อของเรา
ห่อโป่งๆบ่ให้มันทับไข่แตก
ห่อมันโป่งๆมัน มันจังบ่ทับไข่แตกเนาะพี่น้องเนาะมันจังบ่บ่ฮ้อนบ่เอาน้ำเนาะ
เออ
เดี๋ยวมันสิเสีย อืมพี่น้อง
ห่อโป่งๆโล่งๆแต่ว่าคุณภาพก็ใหญ่อยู่
วิถี วิถีอันอิหยังก็คนอีสานบ้านเฮาจังซี่แหละยามนี้ก็แง่ไข่มดแดงจักหน่อยมันหยังบัดหน่อไม้ใกล้แล้วบ่ ถ้าได้ใกล้เด้อเนาะฝนคันได้มา
ไฟไหม้ป่าหน่อแหนงหน่อไม้
เออไฟไปป่าเดี๋ยวเราก็มีแหนงหน่อไม้มาขายพี่น้อง
หาแหนงหน่อไม้
เดี๋ยวพาเบิ่งทางหน้าร้านเราของปลาเราบ่หลายปานใดมื้อนี้เราค่าไปแง่ตะไคร่มดแดง พ่นไปอีกแล้วมือแง่ไปหาเรื่องแม่เปียงอีกแล้ว <laughs> มดกะกัด เราบ่ค่อยมีของปลาปานใดราคาแต่ไปแง่ไข่มดแดง นี่ ผักติ้วก็มีถุงละสิบบาท
ไอ้ว่าไข่มดแดง
บักทั่วปีมีครับมีผุนลองแง่มาใหม่ๆเลยกำลังห่อ
ยังหมก โอ้เจ้าให้กำลังวิดีโอบ่พ่อบ่
ครับผม นะมึงทีละ
โอ้ทันสมัย เอาให้แน่ห่อหนึ่งมาซองมึงนี่
ละห้าสิบบาทนานเอาในห่อหนึ่งแล้วว่าลูกค้าเรามาแล้วพูดไปเอาสดๆเลยห่อขั้นไหนแล้วอยู่
ส่งสักวันหนึ่งถึงเงินมาไป โอ้ได้ยังเอาให้โลด
<laughs> ห่อไหนใหญ่เอามาโหลดดูแล้วอ่ะ
อันนี้มีอีกไหม แม่นคุณเป่งมาเอา เมื่อไหร่บ่
เจ้พี่น้อง วิถีคนอีสานเฮาไปหาแหน่มา
เป่งมาเอาแล้วก็จอง
เที่ยสิได้กินนี่บ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้องอาหารชั้นสูง
แล้วลง ไปแล้วมาเนี่ย
อ๋อเขาเจ้าสั่งลงกรุงเทพบ่
แล้วนี่หน้าหน้านักก็จะมาซื้อไปใส่กล่อมขี้เหล็กอยู่ก็เลยว่าจะไปซ่อมมือเจ้าก่อนก็เด้อเลยล่ะนี่ค่อยไปกินอีกก็ได้
อื ม อืม เมื่อวานผมเอาไปก้อยนี่โอ้ยแซ่บขนาดใส่ลูกโดดได้หลาย
เอ้ย เออเออเออ ไปย่างนู่นนะ
<laughs> ครับ
มันไม่
ที่แม่เปียงเราไปเลือกเราบ่ทันได้มาคัดออกได้สามถุงเลยพี่น้อง <laughs> คัดแม่มันออก <laughs> ดอกกระเจียวเลยว่ามีบ่ถ้าเกาไปแง่ไข่มดแดงว่า
จังน้อยจังน้อยไฟไหม้ป่าน่ะวิทย์ไข่มดแดงกับดอกกระเจียวแมงไม้แล้วตามฤดู
นั่น นั่นแล้วก็ ได้ดอกกระเจียว ตามฤดูกาลพี่น้องเดี๋ยว เราก็อยู่นี่ละอยู่ใกล้ๆกับโฮมตะคบนี่ล่ะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเรื่อยๆดอกอาหารป่าเรา
ต่อไปจังน้อยก็สิเก็บบักม่วงจุกแล้วม่วงก็ซอ
ม่วงสุกใส่หน่วยดิบบ่ทันได้เกิดอยู่ห้องก็เป็นดอก
โอ้ยทำนี่ปูมือแหละจังน้อยหุ่น
เอาน้อยๆมากินตัว
อืม
มากินแก้วตัว
ม่วงก็ซอ
<laughs> นั่นไงพี่น้องโอ้
เป็นหนาเฮ็ดม่วงแผ่นอีกแล้วปีนี้
ย สุดยอดเลยสิไก่เจ้าได้เฮ็ดอยู่บ่ม่วงแผ่น
โอ้ยเฮ็ดขายเงินตั้งได้พัน
ก็มาขายอยู่นี่นี่บ่เหรอ โอ
เออ้
เราเฮ็ดฮอดม่วงแผ่นเด้อพี่น้องตามฤดูกาลอีหลีของเรา นี่ก็ผักของสวนของหัวเรา
เนี่ยฝรั่งมาซื้อไปเมืองนอกเขาสั่งแทบบ่พอ
<laughs> บักม่วงแผ่นน่ะบ่น่ะเมียฝรั่งก็มาซื้อไปเมืองนอกพุ่นเด้อพี่น้อง นั่นไงบักทั่วปี ผักหัวผักสวนเราบักเขือบักแตงบักฮุ่ง
ตอนนี้กำลังปลูกบักแตงบักถั่วแล้วกำลังขึ้น
งาน นั่นนะพี่น้อง เอาพี่น้องนี่ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งตลาดน้อยๆของเรานี่ล่ะ ขายอยู่ผู้เดียวเรานี่ล่ะตลาดน้อยๆ อาหารปลาเราก็หามาเอง สุดยอดอีหลี ครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องส้มตำโฮมตะขบน้ำเนี่ยนะครับเด้อสวัสดีครับ เด้อพี่น้อง แม่เป้งแม่เป้ง เลือกแล้วโตมดแดงกาปล่อยมันขึ้นต้นไม้ต่อเพื่อที่สิขยายพันธุ์พี่น้องใช้ได้หลายอยู่ประจำ
อยู่นู่นอยู่อยู่คนหลายอยู่
อยู่กับไข่มันหรอปะ
อืม
เรื่องที่พี่น้อง เงียมาแล้วก็บ่แม่นสิได้เลยเด้อต้องมาเลือกออก แม่เป้งกับไข่ผากไข่หยังมันนะ ส่วนตัวมดแดงก็ปล่อยมันขึ้นต้นหมอกต้นไม้ไป เพื่อที่สิขยายพันธุ์